สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ เอออย่าไปหาหวังดูดด้วยเด้อนั่นอายุ โอวัลตินพี่แก้มบุ๋มกินไม่เคยมีความสุขเลย YouTube แย่งตลอด
โอ้หมามันอะไรแล้ว
หมดหรือยัง เฮ้ยดูโอวัลตินหนึ่งกล่องดูดของพี่แก้มบุ๋มหมดแล้ว
เสียงครูครูครูใกล้จะหมดแล้วไหนหนี
โอ้เสียงคลุกคลุกแล้ว ฮะ
มันใกล้จะหมดแล้ว
มันใกล้จะหมดแล้ว เสียงยังไงนะ
จะแบบแบบ กินแบบมีแค่หนึ่งหยดแล้วก็แบบแบบหมดแล้วมีแค่หนึ่งหยดแล้วก็แบบหมดอ่ะ
เสียงคลุกคลุกเขาว่าโอ้ยเดี๋ยว
รั่วไหม
<laughs> มันหมดแล้วเฮ้ยมันหมดแล้วให้น้องไปมันหมดแล้ว
ไม่แย่งของ
บอกแล้วว่ากินอย่าให้น้องเห็นมันแย่ง เฮ้ยเนาะ
ยังไม่หมดเลย
เสียงคลุกคลุกเป็นว่า
เอาแล้ว
เออได้
แต่เอาอันไหนก็ได้
หมดแล้ว
ของน้องไง
ของน้องไม่มีหมดแล้ว
เอ้ามีเยอะจะตาย
ไม่มี
มี
ไม่มี
ไม่มีมี
ของน้องไม่มีไม่มีไม่มี
มี
ไม่มี
หมายมันแย่งของเจ้าหมูไปแล้วนี่
แล้วใครให้กินนะมาให้น้องเห็นล่ะ หมดหรือยังนั่นดูซิสันกล่องดูซินั่นติดดินเต็มแล้ว หมดยัง
เออ โอ้
ยูทูบ นี่ อายุ นี่คนไม่มีโคนี่คอสั้นหมดแล้วคอนี่ข้าวก็ไม่กินหรอก กินแต่นม เออ <laughs> นะน้ำลายเต็มอยู่ตั้งลงสิน้ำลายเต็มนี่อยู่ยังดูดลงอยู่บ่ ฮะ
ดูหลาม
<laughs> ไปแล้ว จะหนีไปเฉยเลยโอ้ย
วันจ้าเลย
เออไอจวนจานึเอากินน้อยโอ้ดูหัวชนกันแล้วงานนี้ <laughs> โอ้หก หก แกบุ๋มว่าเอาไปเลยหลอดจะเอากล่องเอง โอ้งงง่าง เขาเอากล่องไปแล้วนุ่น อย่าไปหาไว้ อาวังกัดมือ วังอย่าทำน้องเด้อวังเด้อเอาหลอดทิ้งเลยทั้งนั้นนะเอาหลอดทิ้งเลยเอาหลอดทิ้งเออเอาทิ้งเอาทิ้งเออ อืม เออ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 หวังเล่นกับน้องหน่อยหวังเออ หวังอย่าทำน้องเด้อหวังเด้อ เออ หวังอย่าทำน้องเด้อให้น้องเล่นด้วย เออ ใครเอากล่องโอวัลตินไป <laughs> เอากล่องโอวัลตินไปทิ้งแล้วนุ่น เขาไม่กล้าทิ้งแถวข้างทางนะคะนี่ปามี่แก้มบุ๋มขยะอยู่ในมือนี้เวลาเวลาเวลาเรากินของ ไอเวลาขี่มอไซค์ไปอย่างนี้เนาะ เวลา ขนมหมดหรืออะไรหมดเขาไม่กล้าทิ้งขยะลงข้างทางนะคะเด็กๆพวกนี้ต้องเอามาทิ้งที่บ้านนะคะทิ้งที่บ้าน เออกูแซงอะ เออ งาเน่เน่เน่วังก็ได้งา
จะไปเล่นน้ำในนั้น
งาเน่วังก็ได้เน่ เร็ว เอือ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  เอ้ยอย่ายุ่มแบบวังเลงละวังมันจะไม่อยากเล่นเพราะอย่างนี้เลยนี่ อึบเออ <laughs> วังอย่าเลียน้อง
มันกับกระมุมเป็นที่นั่งของมันเหรอ
ไปแล้วไปแล้วนุ่นโอ้ยโอ้ย โอ้ยนอนลง เออ อย่าไปจับเขาแรงเด้อ เออ เออ เจอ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  ขยะในมือท่านลงถังขยะเถอะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ
ขนาดลูกไก่ยังทำเลย
อืม เออเออ อืม อุ้ย ตัดงาหน่อยแก้มบุ๋มงาออกแล้วนั่น
ตัดยังไงล่ะไม่
งา ตัดงาไปเอาผ้ามาเช็ดก่อนไปลุกขึ้นไปเอาผ้ามา ตัดงาให้น้องหน่อยนุ่นงามีราคาเลยงานี่นี่ เออเน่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  เตีย ยูทูบ ก่อนมึง ไปแล้วนุ่นจะไปเล่นน้ำได้นุ่น เออ เออแมว แมว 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 งา เอาพัสดุมาแล้วหนุนงารถมาแล้ว ได้เวลาเดินแล้วโอ้นุ่นปั๊มมี่ก็มาแล้วลงสระเด้องาเด้อ อียิ้มใส่พี่ปั๊มมี่เออ
เอ็งสูงเถอะนะ เอ็งสูงเอ็งสูงจะพ่อแม่แล้ว
หืม เออ
เนาะอยู่
เร็ว งาขี่แก่นมองขี่ วันนี้มีเพื่อนพรุ่งนี้ไม่มีเพื่อนแล้วได้พรุ่งนี้นี่ เออ เดี๋ยวได้นอนอีกรอบหนึ่งนี่ พี่ๆจะได้สบาย โทรศัพท์เบ็ดหมดได้นี่ใช่ไหมแก้มบุ๋ม ฮะ เบ็ดหมดใช่ไหมเออ
จุ๊บ
เล่นจนเบ็ดหมดไปแล้วนุ่นจะไปเล่นน้ำเลยนุ่น
เออมันไป
นุ่น ไปแล้ว
ไอ้มาเสียไป ไป ดึง เลย
โอ้ ไปดูน้องหน่อยมิ ดู YouTube เสร็จก็มาดูช้าง เพิ่งทำกล้วยบวชชีเสร็จเมื่อกี้นะคะนี่ เออ พายโค้กพี่ใหญ่นี่ต้องล็อกคอไว้ ไม่ล็อกไม่ได้ ช่วงช่วงบ่ายๆนี้งดอาหารก่อนนะคะรอรอจัดช่วงรอบเย็น ให้กินตลอดโอ้คงไม่ได้นะคะ เอ็ม เอ ซี มีแต่ช้างตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเชือกใหญ่ๆทั้งนั้น เดี๋ยวไปดูผลงานกล้วยบวชชีแม่ควาน ของโปรดเลยนะคะกล้วยบวชชีนี่โอ้ยเห็นกล้วยสวยๆไม่ได้เลยอยากทำ ชอบทำกล้วยบวชชีกินนะคะทานนะคะนี่ ให้มันหายร้อนก่อน นี่ แบบกล้วยมันแบบมันเหลืองข้างในแบบว่ามันแก่จัดแล้วแม่แม่ซี แก่จัด กล้วยบวชชีนะคะกล้วยบวชชี แซ่บหลาย อืม อร่อยทำไว้ให้ควานโอ๊ตกินของชอบควานโอ๊ตเหมือนกันนะคะนี่ อุ้ยอุ้ย หน้าหน้า เช็ด อุ้ยเอาหน้าลงก่อนเลย เดินเร็วเด้ ไปไปล้างน้ำไปล้างน้ำไป
ไม่ไปไป
เดินเร็วเกิน หน้านี้ไม่นี่เลยมีแต่นี่กับดินนี่เลยหน้านี่มีแต่จูบกับดินทั้งนั้น
ล้างยังไงเนี่ย
เอาได้แก้นก็ขี้แล้ว เล่นในร่มเล่นในร่ม
มันจะอ่ะมันได้เจอน้ำ
อืมแค่นั้นเองหายร้องแล้วเห็นไหม เออ เย็นสบาย อุ้ยเก็มแดงเลย อุ้ย
อุ้ยเยี่ยว เฮ้ยไปดีกว่า
<laughs> นั่งเยี่ยวเฉยเลยแต่เตะละเด้อ
มัน มันลื่นแล้วเมื่อวานไหม
เออ
มันลื่นมันลื่นขาอย่างนี้เลย
ลื่นหาตะตะไคร้มันเยอะแล้วอะ
พอไปทำขาเลย ขาดเกงขาด
ความสุขความสุขของ YouTube เดินหาปลา ได้ปลากี่ตัวแล้วนี่ ฮะ
ไม่มีปลาให้เลย
เออ
ปลาไปหมดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอยากระบบ